สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่กระทบใจหลาย ๆ ครอบครัวเลย
ใช่ครับ เรื่องการรับมือเวลาที่คุณแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ย ติดการพนันโดยเฉพาะหวยที่เราเจอกันบ่อย
อืม ซึ่งมันส่งผลกระทบเยอะมากจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องเงินเงินทองทอง
ๆ ครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ในบ้านด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยเอ่อกลั่นข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่เลย
มีจากไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งประสบการณ์ตรงอย่างเอ่อคลิปสัมภาษณ์จิตแพทย์ หรือกระทู้ในพันทิปที่แชร์แชร์กัน
อ๋อ ที่เห็นดราม่ากันบ่อย
ค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ ด้านสุขภาพจิต
ๆ ครับ
รวมถึงข้อมูลช่วยเหลือเรื่องหนี้สินจากเอ่อธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจปัญหานี้ให้มากขึ้น แล้วก็เอ่อมองหาทางออกที่เป็นไปได้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ตัวปัญหาเลยเนาะ คือการซื้อหวยเนี่ยบางทีมันดูเหมือนเล็กน้อยใช่ไหมคะ เสี่ยงโชคสนุกสนุก
ใช่ครับ ใครๆก็ซื้อกันบ้าง
แต่บางทีมันลุกลามได้ค่ะ กลายเป็นปัญหาใหญ่ กัดกินครอบครัวไปเลยก็มี
หนักขนาดไหนครับ เท่าที่เจอมา
โห จากข้อมูลนี่มีตั้งแต่หมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสน
โอ้โห
บางเคสเป็นล้านก็มีนะคะ ถึงขั้นต้องขายสมบัติ จำนำรถ จำนำบ้าน
อืม หนักจริง
ค่ะ หรือที่แย่มากๆ คือไปกู้หนี้นอกระบบ อันเนี้ยน่าห่วงสุดๆ เลยค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า เมื่อไหร่ที่มันเอ่อเกินเส้นไปแล้ว จากแค่ลุ้นสนุกสนุกกลายเป็นปัญหา
มันมีสัญญาณเตือนอยู่ค่ะ ที่ชัดๆ เลยก็คือ การใช้เงินหรือเวลาไปกับการพนันเนี่ย มันเกินควบคุม เกินที่ตั้งใจไว้บ่อยๆ
อือหือ
เริ่มโกหกคนในบ้านเพื่อปกปิดเรื่องนี้
อ่า อันนี้เริ่มไม่ดีละ
ใช่ค่ะ หรือมีอาการแบบหงุดหงิดกระวนกระวายถ้าไม่ได้เล่น
ครับ
พยายามจะเลิกนะ แต่ทำไม่ได้สักที ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันกระทบเรื่องอื่นแน่นอน ทั้งความสัมพันธ์ การงาน การเงิน ค่ะ บางรายอาจจะเข้าข่ายที่เรียกว่าโรคติดพนันเลยก็ได้นะคะ คือมันมีความอยากเล่นรุนแรง ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
อืม รู้สึกผิดนะ แต่ก็ยังกลับไปเล่นอีก
ใช่ค่ะ วนลูปอยู่แบบนั้น สร้างปัญหาขัดแย้งในบ้านไปหมด
ฟังแล้วผลกระทบต่อครอบครัวนี่หนักจริง ๆ นะครับ เงินที่ควรจะใช้จ่ายในบ้านก็หายไป
ค่ะ กลายเป็นหนี้สินอีก
ความเครียด ความกังวล ความรู้สึกแย่ๆ โกรธ ผิดหวัง
ความรู้สึกเหมือนโดนหักหลังก็มีนะคะ
ที่สำคัญเลยคือ ความไว้ใจมันพังไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันเอ่อซับซ้อนขึ้นไปอีกในบ้านเรา ก็คือเรื่องความกตัญญูนี่แหละค่ะ
อ๋อครับ ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ คือหลักการนี้จริง ๆ มันดีงามนะคะ แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันกลายเป็นเหมือน เอ่อแรงกดดันให้ลูก
ครับผม
ทำให้การปฏิเสธไม่ช่วยเรื่องเงิน หรือการจะไปตั้งขอบเขตเนี่ย มันรู้สึกขัดแย้งในใจมาก
กลัวกลัวว่าจะถูกมองว่าอกตัญญูไม่รักแม่ไม่ดูแลแม่ใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ กลัวถูกมองว่าเป็นลูกเนรคุณ ถ้าไม่ยอมช่วยใช้หนี้ให้ทั้งๆที่หนี้เกิดจากการพนันของแม่เอง
ผมเคยอ่านเจอในแผ่นทิปบางเคส แม่ถึงกับขู่ลูกนะว่าจะฆ่าตัวตาย
มีค่ะ หรือสาปแช่งกุนีเพื่อให้ได้เงินไปเล่นต่อ
โห มันบิดเบือนความสัมพันธ์ไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ น่ากลัวมาก มันเลยเกิดคำถามยากๆขึ้นมาว่า แล้วไอ้เสี้ยนของคำว่าบุญคุณกับการตอบแทนเนี่ย มันควรอยู่ตรงไหนล่ะ
ครับ ในเมื่อพ่อแม่เป็นฝ่ายสร้างปัญหาซ้ำๆแบบเนี้ย
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าตามแนวทางที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะ คือต้องเริ่มจากการสื่อสารก่อนเลย
สื่อสารยังไงครับ ในเมื่อสถานการณ์มันอาจจะตึงเครียดอยู่แล้ว
อันดับแรกเลยคือตั้งสติเราก่อนค่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ อย่าเพิ่งไปตำหนิหรือตัดสินเขา
ครับ
ลองหาจังหวะคุยกันดีๆ ชี้ให้เห็นปัญหาผลกระทบ ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ กับบ้าน กับเงิน กับความรู้สึกของทุกคน เทคนิคหนึ่งคือการใช้ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย ฉันรู้สึก หรือหนูรู้สึก
อ๋อ I statement
ใช่ค่ะ มันช่วยสื่อสารความรู้สึกความต้องการของเราโดยไม่ไปกล่าวโทษหรือโจมตีอีกฝ่าย ซึ่งจะช่วยลดการตั้งการ์ดป้องกันตัวของเขาได้ค่ะ
แต่คุยอย่างเดียวอาจจะไม่พอใช่ไหมครับ โดยเฉพาะถ้าปัญหามันเรื้อรังมานานแล้ว พ่อแม่
ยากมากค่ะ แต่ก็จำเป็นมาก ๆ เพื่อปกป้องตัวเอง ปกป้องครอบครัวเรา ไม่ให้พังไปด้วยกัน
การตั้งขอบเขตมันคือยังไงครับ กุไตเตกินิ
มันคือการกำหนด limit ค่ะว่าอะไรที่เรายอมรับได้ อะไรที่ยอมรับไม่ได้ ไม่ใช่การยอมตามใจทุกอย่าง
ต้องกล้าปฏิเสธ
ใช่ค่ะ ต้องกล้าที่จะพูดว่าไม่ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดมากมาย หรือหาเหตุผลยืดยาว และที่สำคัญมาก ๆ คือต้องหยุดพฤติกรรมเปิดทาง หรือ enabling
เปิดทางนี้เช่น
เช่น การตามใช้หนี้ให้ตลอด การช่วยโกหกคนอื่นให้ การให้เงินไปเล่นอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เพราะมันยิ่งทำให้เขาไม่ปรับปรุงตัว
ใช่ค่ะ ปัญหามันก็ไม่จบไม่สิ้น
แต่การตั้งขอบเขตแบบนี้มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักหรืออกตัญญูใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ จริง ๆ มันคือการแสดงความรักในอีกรูปแบบหนึ่งนะ คือรักตัวเองด้วย รักครอบครัวคนอื่นด้วย ไม่ให้ล่มสลายไปด้วยกัน
มันคือการหาจุดสมดุล
ใช่ค่ะ สมดุลระหว่างความเห็นใจ เข้าใจที่มาของปัญหากับการปกป้องตัวเองต้องชัดเจน
ครับ ซึ่งบางทีมันก็เจ็บปวดนะ การต้องทำแบบนี้
เจ็บปวดแน่นอนค่ะ แต่บางทีเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนั้น ดีกว่าปล่อยให้มันทำร้ายเราไปเรื่อยๆ ในเคสที่มันรุนแรงมากๆนะคะ แบบลองทุกทางแล้ว คุยแล้วตั้งขอบเขตแล้ว แต่ก็ยังโดนทำร้ายจิตใจซ้ำๆเนี่ย
ครับ
การตัดสินใจตัดขาดความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะชั่วคราวหรือถาวร บางทีมันอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จำเป็นจริง
โอ้โห ถึงขั้นนั้นเลย
ๆ ค่ะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเราเอง มันคือการเคารพการตัดสินใจของตัวเองณจุดนั้น
เข้าใจครับ แล้วถ้าสมมติว่าครอบครัวรู้สึกว่าไม่ไหวละ รับมือกันเองไม่ได้ อยากได้ความช่วยเหลือจากข้างนอก ควรไปทางไหนได้บ้างครับ
มีหลายทางเลยค่ะ ถ้าสำหรับตัวคุณแม่เองที่อาจจะเข้าข่ายโรคติดพนันแล้ว การไปพบจิตแพทย์เพื่อประเมินรับการรักษา อันนี้คือดีที่สุด
ครับ
ส่วนคนในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเนี่ย การไปขอคำปรึกษาจากนักจิตวิทยา หรือผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวก็ช่วยได้มากค่ะ
มีหน่วยงานแนะนำไหมครับ
มีค่ะ ติดต่อโดยตรงไปที่มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันก็ได้ค่ะ เขามีเบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือ add ไลน์ไปที่ แอท ห้า ห้า สอง เอส อาร์ แอล เอ็น ก็ได้ เขาให้คำปรึกษาได้ดีเลยค่ะ
อ๋อ ดีเลยครับ แล้วปัญหาเรื่องหนี้สินที่ตามมาล่ะครับ อันนี้ก็เรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ทางธปทหรือธนาคารแห่งประเทศไทย เขาก็มีโครงการช่วยเหลืออยู่นะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็มีคลินิกแก้หนี้ อันนี้สำหรับพวกหนี้เสียบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีประกันค้างนานๆ
ครับ
เขาจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้ให้ผ่อนน้อยลง นานขึ้นดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็มีทางด่วนแก้หนี้ เป็นช่องทางออนไลน์ ช่วยประสานงานเจรจาระหว่างเรากับแบงก์
อ๋อ เผื่อเราคุยเองแล้วไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหมอหนี้เพื่อประชาชน อันนี้เป็นบริการให้คำปรึกษา วิเคราะห์สถานะหนี้ แนะนำแนวทางแก้ปัญหาแบบละเอียดเลยค่ะ
ข้อมูลเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วการรับมือกับปัญหาแม่ติดพนันนี่มัน เอ่อ เป็นเรื่องที่หนักหนาจริง
ค่ะ ซับซ้อนมากทั้งอารมณ์เงินทอง แล้วก็แรงกดดันเรื่องความกตัญญู
ๆ ครับ แต่กุญแจสำคัญเท่าที่ฟังดูก็คือ การสื่อสารกันมีสติ ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน หยุดการเปิดทาง แล้วก็เอ่อกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากภายนอก
ใช่ค่ะ การปกป้องตัวเองไม่ให้พังตามไปด้วยเนี่ย มันไม่ใช่ความเนรคุณเลยนะคะ แต่มันจำเป็นจริง
ครับผมเห็นด้วยเลยครับ
ๆ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า
ครับ
เมื่อพายุปัญหาพวกนี้มันเริ่มสงบลงแล้วเนี่ย ครอบครัวจะเยียวยาบาดแผลลึกๆที่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม คำถามน่าคิดมาก
และนิยามของคำว่าความกตัญญูที่มันแท้จริงที่มันสมดุลกับการดูแลตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพเนี่ย หน้าตามันควรจะเป็นแบบไหนในโลกยุคนี้ของเรากันแน่
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปทบทวนกันจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่ดีวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ